ทำไมแมวถึงชอบเสียคนอะคุณจะอ่านว่าเลียคนต่างหากขอโทษทีมีเหตุผลที่เป็นไปได้บางข้อสำหรับเรื่องนี้ข้อแรกพวกมันกำลังรวบรวมข้อมูลทางชีวเคมีจากผิวหนังของคุณพวกมันยังอาจทำเครื่องหมายว่าคุณเป็นหนึ่งในสมบัติของพวกมันด้วยยอมรับเถอะว่านี่ฟังดูเหมือนแมวสุดๆและอาจเป็นได้ว่าพวกมันแค่บอกคุณว่าพวกมันเชื่อใจคุณหรืออย่างน้อยก็แสดงให้คุณเห็นว่าพวกมันไม่คิดว่าคุณเป็นภัยคุกคามหรือคู่แข่ง ทำไมกล้วยถึงหวานขึ้นเมื่อสุกผลไม้ไม่กระจายเมล็ดแบบสุ่มแต่พวกมันทำเมื่อถูกสัตว์กินในบางช่วงพวกมันก็เพิ่มปริมาณน้ำตาลขึ้นกระทันหันซึ่งเป็นวิธีที่พวกมันพยายามกระตุ้นให้สัตว์กินพวกมันในตอนนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเมล็ดของพวกมันโตเมล็ดที่โตเต็มที่ได้พัฒนาสารเคลือบพิเศษที่ปกป้องพวกมันเมื่อผ่านระบบย่อยอาหารของสัตว์ผมต้องวาดรูปให้คุณดูไหม ทำไมผิวของเราจึงเกิดรอยย่นหลังจากแช่น้ำหลังจากแช่อ่าง 10-15 นาทีคุณจะสังเกตเห็นว่ามีรอยย่นเล็กๆเกิดขึ้นที่เท้าและมือของคุณนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่านี่อาจเป็นวิธีที่ร่างกายของเราจะมียึดเกาะที่ดีขึ้นเมื่อแช่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ลื่นนิ้วที่ย่นของเราช่วยจับวัตถุที่จมอยู่ใต้น้ำหรือเปียกได้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังระบายน้ำในลักษณะเดียวกันกับดอกยางรถยนต์ เมื่อคุณกินของที่มีรสเปรี้ยวมากคุณจะไม่เพียงแค่รู้สึกที่ลิ้นของคุณเท่านั้นบางครั้งใบหน้าของคุณก็ย่นด้วยเพื่อให้ทุกคนที่อยู่รอบๆเห็นว่าคุณไม่ชอบอาหารที่คุณกินรสเปรี้ยวที่ทำให้เกิดปฏิกิริยานี้เป็นผลมาจากไฮโดรเจนไอออนที่กรดปล่อยออกมาเมื่อผสมกับน้ำลายใช่นั่นเป็นวิทยาศาสตร์คำโตเลยป่ะ ในขณะที่ปากของคุณตรวจพบสัญญาณของกรดนี้มันจะส่งข้อความถึงคุณแบบเล่นใหญ่มากคุณจึงเพิกเฉยไม่ได้นี่เป็นการตอบสนองเชิงวิวัฒนาการที่สมเหตุสมผลในสมัยโบราณเพราะพืชหลายชนิดที่บรรพบุรุษของเราพบในธรรมชาติและต้องการบริโภคในภายหลังนั้นมีพิษโดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชที่มีรสเปรี้ยวเพราะงั้นแม้กระทั่งทุกวันนี้ตัวรับรสชาติของคุณก็ถูกกระตุ้นและใบหน้าของคุณบิดเบี้ยวในแบบที่คุณควบคุมไม่ได้เมื่อคุณได้ลิ้มรสอะไรแบบนั้นแบบนี้ไง สีสว่างบนเครื่องบินจริงๆแล้วหนักกว่าสีเข้มสีขาวต้องใช้ปริมาตรที่เป็นของแข็งมากกว่าสีดำเพื่อให้ได้ความอิ่มตัวที่จำเป็นและยิ่งปริมาณของแข็งสูงเท่าไหร่สีก็ยิ่งหนักขึ้นเท่านั้นซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมสีขาวจึงเป็นหนึ่งในสีที่หนักที่สุดแต่สีขาวมีประสิทธิภาพมากกว่าเครื่องบินสีดำแม้ว่าสิ่งนี้จะขึ้นอยู่กับว่าคุณนิยามคำว่ามีประสิทธิภาพยังไงสีขาวสะท้อนแสงอาทิตย์มากกว่าสีเข้มสีต่างกันดูดซับความยาวคลื่นของแสงต่างกันและวัตถุสีขาวจะร้อนขึ้นช้ากว่าเมื่อเทียบกับสีเข้มส่งผลให้ภายในห้องโดยสารเย็นลงซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินทั้งเครื่องเย็นอยู่ได้ ถ้าชาร้อนของคุณมีรสชาติแปลกๆเมื่อคุณดื่มจากถ้วยพลาสติกไม่ต้องกังวลไม่ใช่แค่คุณหรอกคุณอาจจินตนาการว่าชากำลังละลายบางอย่างจากพลาสติกแต่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นรสชาติที่คุณรับรู้ไม่ได้เป็นเพียงการกระทำของต่อมรับรสของคุณเท่านั้นแต่ประสาทสัมผัสทั้งหมดก็มีส่วนสนับสนุนด้วยนั่นเป็นสาเหตุที่มูสสตรอเบอรี่มีรสหวานบนจานสีขาวมากกว่าบนจานสีดำและคุณจะรู้สึกว่ามันฝรั่งทอดกรอบกว่าเมื่อคุณได้ยินเสียงความถี่เฉพาะเหล่านั้นเมื่อคุณกินพวกมันนอกจากนี้ช็อกโกแลตร้อนยังมีรสชาติดีกว่าเมื่อคุณดื่มจากถ้วยสีส้มเรามักดื่มชาร้อนจากถ้วยเซรามิกนั่นเป็นสาเหตุที่การเห็นชาในถ้วยพลาสติกทำให้เราคิดโดยไม่รู้ตัวว่าเป็นชาจากเครื่องจำหน่ายอัตโนมัติซึ่งมีรสชาติไม่ดี นกฟลามิงโกมักยืนขาเดียว และทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่านั่นเป็นเพราะจะช่วยพวกมันรักษาความร้อนในร่างกายได้ หลักฐานชิ้นหนึ่งคือพวกมันเอาขาข้างหนึ่งขึ้นบ่อยกว่าเมื่ออยู่ในน้ำ บางก็เชื่อว่านี่คือวิธีที่พวกมันประหยัดพลังงาน ไม่ใช่ความร้อน นกเหล่านี้ยืนขาเดียวได้มั่นคงกว่า เมื่อต้องยืนเป็นเวลานาน นั่นเป็นเพราะพวกมันล็อกเส้นเอ็นและเอ็นที่ขาในตำแหน่งที่มั่นคงได้ ซึ่งหมายความว่ากล้ามเนื้อของพวกมันไม่ต้องทำงานหนักเพื่อยืนนิ่งๆ นอกจากนี้จริงๆแล้วมันเป็นลุคคลาสสิกด้วย คุณว่าไหม ทำไมเสียงซ้ำๆทำให้เรารำคาญมาก ก็ง่ายๆ มันดึงดูดความสนใจของเราอยู่ตลอดเวลา เราจึงจดจ่อกับสิ่งอื่นไม่ได้ เราหยุดตอบสนองต่อเสียงที่ซ้ำๆซากๆอย่างรวดเร็ว เช่นการเดินนาฬิกา แต่บางเสียงก็น่ารำคาญเกินไป เหมือนเสียงหยดน้ำที่หยดช้าๆ จากก๊อกน้ำ สาเหตุที่เรื่องนี้กวนใจเรามากก็คือการไร้การควบคุม เมื่อคุณรู้ว่าคุณหยุดเสียงได้ทุกเมื่อที่ต้องการ คุณจะไม่คิดว่ามันน่ารำคาญนัก ทำไมดาวเคราะห์ทุกดวงโคจรเป็นวงกลมรอบดวงอาทิตย์ในทิศทางเดียวกันคงจะดีถ้าย้อนไป 4,600 ล้านปี คุณจะเห็นได้ว่าในตอนนั้นอวกาศไม่ได้ว่างเปล่า แม้ว่าระบบสุริยะของเรายังไม่ได้ก่อตัวขึ้น แต่ก็มีกลุ่มฝุ่นและแก๊ส ในสถานที่ซึ่งวันนี้เป็นที่ที่ดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ของเราอยู่ เมฆนี้เป็นเหมือนเนบิวลาสุริยะ และหล่อหลอมระบบสุริยะของเรา โดยทั่วไปเนบิวลาเป็นเมฆแก๊ส และฝุ่นขนาดมหึมาที่ครอบครองช่องว่างระหว่างดาวฤกษ์และช่วยสร้างดาวดวงใหม่ ร่วมกับดาวเคราะห์ที่โคจรรอบพวกมัน เมื่อเนบิวลานี้ยุบตัวลง ศูนย์กลางของมันก็กลายเป็นดวงอาทิตย์ของเราในขณะที่สสารที่เหลือมารวมตัวกันและสร้างดาวเคราะห์ที่เรารู้จักในปัจจุบัน รวมทั้งดาวบริวารของพวกมัน และวัตถุอื่นๆที่เป็นหินอย่างดาวเคราะห์น้อย สสารนี้หมุนไปอย่างรวดเร็ว และกระบวนการก็ดูเหมือนแป้งพิซซ่าที่แบนลงจนกลายเป็นแผ่นที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากเมฆเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่แน่นอนตั้งแต่แรก ดาวเคราะห์ทุกดวงจึงยังคงระนาบการโคจรเดียวกันไว้ด้วย จำเป็นต้องมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น เพื่อเปลี่ยนวงโคจรของดาวเคราะห์และบังคับให้ดาวเคราะห์ไปในทิศทางตรงกันข้ามรอบดวงอาทิตย์ ทำไมบางคนถึงร้องเพลงได้เพราะมาก มี 3 สิ่งที่ส่งผลต่อช่วงของเสียงทั่วไปที่ออกมาจากปากของคุณ ความแข็งแรงของกระบังลม ขนาดของเส้นเสียง และรูปร่างของช่องในไซนัสของคุณ แต่การทำให้เสียงเพราะแบบนั้นส่วนใหญ่มาจากการฝึกฝน ฝึกฝนเหรอ ใช่ ในระดับพื้นฐานคุณจะได้ยินโน้ตและทำซ้ำด้วยเสียงของคุณ แต่ความแตกต่างที่แท้จริงระหว่างความสามารถในการร้องเพลง และเสียงร้องที่ไพเราะนั้นสัมพันธ์กับการหดตัวของกล้ามเนื้อเล็กๆนับพันๆครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการทำโดยไม่ได้ตั้งใจ พวกมันปรับกลไกของกล้ามเนื้อที่คุณใช้สร้างเสียง ด้วยอารมณ์ที่คุณมีขณะร้องเพลง เช่นเดียวกับเครื่องดนตรีอื่นๆ ช่วงนิ้วที่กว้างขึ้นช่วยคุณได้ในขณะที่เล่นเปียโน แต่ส่วนที่เหลือคือการเรียนรู้สิ่งที่ละเอียดอ่อนเหล่านั้น เช่นการกดแป้นและจังหวะเวลา ทำไมสุนัขถึงได้ยินเสียงสูงกว่าเรา มนุษย์ได้ยินความถี่สูงถึงประมาณ 20 กิโลเฮิรตซ์ และสุนัขถึง 45 กิโลเฮิรตซ์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกือบทั้งหมดได้ยินความถี่ที่สูงกว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังอื่นๆ นกได้ยินสูงสุด 12 กิโลเฮิรตซ์ และสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และปลาได้ยินสูงถึง 5 กิโลเฮิรตซ์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่จำเป็นต้องได้ยินความถี่สูงเพื่อสื่อสารกัน แต่เพื่อให้ระบุตำแหน่งของเสียงบางอย่างได้ วิธีพิเศษในการได้ยินที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใช้ การชี้นำความแตกต่างของสเปกตรัมสองทางทำงานในลักษณะที่สมองของเราเปรียบเทียบช่วงความถี่ของเสียง เมื่อไปถึงหูแต่ละข้าง หัวบางหูข้างหนึ่ง เพราะงั้นบางความถี่จึงถูกดูดซับ และสมองของเราดูดซับความถี่สูงมากกว่าความถี่ต่ำ และยิ่งหัวมีขนาดเล็กเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีผลกระทบต่อเสียงความถี่ต่ำมากขึ้นเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลที่สัตว์ต้องได้ยินความถี่สูง เพื่อได้ยินเสียงที่กว้างขึ้น หนูต้องได้ยินสูงถึง 90 กิโลเฮิรตซ์และช้างต้องการเพียง 10 กิโลเฮิรตซ์สุนัขมีหัวที่เล็กกว่าเราจึงอยู่ในระดับกลาง ทำไมทะเลถึงเค็ม ในทางเคมีเกลือคือโซเดียมคลอไรด์แต่เกลือในมหาสมุทรไม่ใช่แค่ 2 สิ่งนี้ แต่มีไอออนอื่นๆอีกมาก เช่นแคลเซียมและแมกนีเซียม สิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่เริ่มต้นเหมือนก้อนหินบนบก บางสิ่งเช่นลมและฝนกัดเซาะหินเหล่านี้ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วก็หมายความว่าพวกมันค่อยๆสึกกร่อนไป เราจึงพูดได้ว่าเกลือส่วนใหญ่ในมหาสมุทรมาจากหิน แร่ธาตุจากหินเหล่านี้ไหลลงสู่ลำธารและแม่น้ำ พวกมันนำเกลือออกไปสู่มหาสมุทร ประมาณ 85%ของไอออนในมหาสมุทรคือโซเดียมและคลอไรด์ ในขณะที่แมกนีเซียมและซัลเฟตมีอยู่ประมาณ 10%และเกลือบางชนิดที่ลงเอยในมหาสมุทรก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น สัตว์กินมันไปเยอะมาก แต่เนื่องจากการไหลมาจากพื้นผิวอย่างสม่ำเสมอ ระดับความเค็มจึงค่อนข้างคงที่ มหาสมุทรยังได้รับเกลือจากแหล่งอื่นด้วย ของเหลวจากความร้อนใต้พิภพ แมกมาที่มาจากใต้เปลือกโลกทำให้ปล่องภูเขาไฟใต้ท้องทะเลร้อนขึ้น เมื่อร้อนเพียงพอก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างน้ำทะเล กับแร่ธาตุทั้งหมดจากหินรอบช่องปล่องภูเขาไฟ นั่นเป็นสาเหตุที่ทุกส่วนของมหาสมุทรมีความเค็ม แต่ระดับของความเค็มนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหนในโลก เพราะงั้นอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับ คุณก็รู้แหละนะ